ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะดูแลมะเร็งได้ก็คือใช้ Agel Core ก็คือ UMI EXO MIN ซึ่งผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ผลการวิจัยดีกว่าเพื่อให้เรามั่นใจขึ้นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีผลวิจัยอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เอเจลมีข้อดีอย่างคือเป็นอาหารเสริมแบบเจลที่เห็นผลดังฉีดยานะครับ แล้วก็มีผลวิจัยอยู่แล้วว่าดีกว่าเม็ดถึง 5 เท่าที่เรารู้อยู่แล้วเนาะแล้ววันนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากครับ วันนี้เนี่ย อาจจะไปหา fucoidan กินก็ได้นะ อาจจะหา สารสกัดจากผลไม้เนี่ยเป็นเม็ดกินก็ได้นะครับ อาจจะหาวิตามินเกลือแร่กินรวมเป็นเม็ดก็ได้นะครับ ต้านมะเร็งได้เช่นกัน แต่ยังไงก็ไม่ดีเท่าเจลเรา เพราะเราดีกว่า 5 เท่าอยู่แล้วนะครับ มาดูumiกันนะครับ umiนะครับมีสกัดจากสาหร่ายทะเลช่วยเพิ่มตัวต้านทานที่ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เด่นมากในการขจัดมะเร็งอยู่แล้ว ก็คือขจัดเซลล์ผิดปกตินะครับมันงาบกินเซลล์ร้ายนะครับ มีผลการวิจัยมากมายและผมเองตื่นเต้นมากตรงนี้นะครับ ก็คือว่า มีโอกาสได้ลงหนังสือ National Geographic ที่ทำให้คนอายุยืนในเกาะของโอกินาวาเนี่ย ก็เป็นอย่างที่ผมบอกไงคนเราทำไมอายุยืน ก็แค่ไม่ป่วยตายนั่นเอง <laughs> ก็ยืนแน่นอนนะ คนที่นี่ไม่ป่วยเลยอ่ะก็เลยอายุยืนนะครับ แล้วก็ลงหนังสือว่าอายุยืนแล้วก็ research ของ fucoidan แล้วก็เกี่ยวกับ cancer นะครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมใน PubMed ได้ ซึ่งผมจะดึงมาแค่นิดเดียวนะครับ Fucoidan เนี่ยเป็นสารที่เราพูดอยู่เสมอนะครับ ว่ามันช่วยนู้นช่วยนี้ช่วยนั่นนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าใน PubMed ถ้า search คำว่า fucoidan นะครับ มีกว่าพันรายการ 70-80% เป็นด้านมะเร็งครับ คือเรารู้ว่าumiเนี่ยเรามักพูดอยู่ว่ามันช่วยเรื่องเบาหวานใช่ไหมฮะกระตุ้นสเต็มเซลล์ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า paper นะครับของการแพทย์เนี่ยในกว่าพันรายการเนี่ย บอกว่า fucoidan เนี่ย เด่นอันดับหนึ่งนั่นก็คือ anti cancer ครับ เรื่องมะเร็งนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่มันตรงและชัดเจนแล้วก็แบบเห็นผลแล้วก็เรียกว่าเท่ากับ fucoidan อีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบเป็นสารเขาเรียกว่าในอนาคตเนี่ย fucoidan อาจจะถูกจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็น superfood เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารทางการแพทย์เลยทีเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบโด่งกำลังเรียกว่าได้รับการนิยมมากนะครับ แล้ว fucoidan เนี่ย นี่ครับนี่มาดูกันนะครับ นี่คือเนี่ยเยอะแยะ paper เนี่ย ผลการวิจัย fucoidan มีประโยชน์ในเรื่องของต้านมะเร็งเรื่องเม็ดเลือดขาวเนี่ยมะเร็งเต้านมดีขึ้นเนี่ย นี่ fucoidan ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของมะเร็งในเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการ metastasis นะครับก็คือระยะที่ 4 เห็นไหม fucoidan เนี่ยมันแบบว่า มันล้ำมากๆนะครับ แล้วก็นี่ benefit ที่เราก็เคยเรียนมาเนาะก็คือว่ากระตุ้นสเต็มเซลล์เซลล์ต้นกำเนิดนะครับแล้วก็กระตุ้นโปรตีนให้เป็นภูมิต้านทาน แล้วไปกระจัดเซลล์ที่ร้ายได้ด้วยนะครับ มันช่วยฆ่าเชื้อโรคและมันยังฆ่าเซลล์ที่มันเพี้ยนในร่างกายได้ด้วย คือเซลล์ภูมิต้านทานไม่ได้มีหน้าที่กระจัดพวกเชื้อโรคจากภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่กระจัดเซลล์ที่เป็นปกติภายในที่เราสร้างเองได้ด้วยนะครับ ติดสัญญาณเซลล์ที่เสื่อมและอาจกลายพันธุ์เห็นไหมมันก็ทำการตั้งแต่ขั้นแรกเลยกิน umi ทุกวันนี้มันมีข้อดีคือต้านมะเร็งตั้งแต่แรกแล้วก็กำจัดเซลล์ที่อาจจะกลายพันธุ์ทันทีเลยที่แบบเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแล้วให้ภูมิต้านทานเราไปทำลายได้ถูกต้องด้วยนะครับ benefit นะครับอย่างอื่นก็คือกระตุ้น natural killer cell นะครับ เขาบอกว่าช่วยกระตุ้นให้ killer cell คือเซลล์เลือดขาวเนี่ยให้มันแบบทำงานมากขึ้นช่วยต้านการอักเสบแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งนะฮะที่ผมรวมเฉพาะมะเร็งมาเลยต้านการเกิดเนื้องอกและต้านการเจริญของเซลล์มะเร็งช่วยเซลล์มะเร็งตายเร็วขึ้น ต้านการสร้างหลอดเลือดในก้อนมะเร็งเห็นไหมวิธีการที่ก็จะไปหายาฉีดเนี่ยมันมีภายในระบบภายในอยู่แล้ว ยับยั้งมะเร็งปอดและมะเร็งที่กระจายไปปอดลดการเกิดมะเร็งเต้านมคือ fucoidan เนี่ยมันทำงานในเชิงที่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ มาเอ็กโซนี่คือผลการวิจัย umi ไอ fucoidan ที่อยู่ใน umi นะฮะเรามั่นใจไหมครับว่า fucoidan เราสุดยอดมั่นใจอยู่แล้วนะครับจริงๆมันไม่ได้ดีเฉพาะ umi นะ ยังมีเอ็กโซครับที่มันช่วยนะครับในเรื่องของกระบวนการมะเร็งนะครับ สารผัก phytonutrient เคยได้ยินนะครับมีคุณสมบัติในการยับยั้งต้านเซลล์มะเร็งตั้งแต่ระยะ1ระยะ2อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับยับยั้งการกลายพันธุ์ก็คือป้องกันหรือทำให้เป็นกลางสารพิษหรือสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่กระตุ้นให้เกิดจะเกิดเป็นมะเร็งขั้นแรกขั้น2เนี่ย ทำให้เป็นกลางซะนะครับก็เลยไม่เลยต้านไปเป็นมะเร็งนะครับและกระตุ้นภูมิต้านทานในเชิงอ้อมด้วยคืออาจจะไม่ได้เพิ่มภูมิต้านทานที่สูงเร็วเหมือน fucoidan แต่ก็ช่วยภูมิต้านทาน balance ภูมิต้านทานเหมือนกันนะครับ นี่ผลวิจัยผมดึงมาเฉพาะบางผลไม้นะครับที่มีผลการวิจัยด้านมะเร็งนะครับนี่ก็คือโนนิครับจากผลข้อมูลนี้ครับนี่ไม่มีใน EXO ไม่มีในสไลด์ EXO นะครับนี่อันนี้แยกออกมาจากข้อมูลคณะวิทยาลัยมหาลัยสหรัฐอเมริกาและยุโรปหลายแห่งบอกโดยการแพทย์จำนวน 40 คนทำการร่วมวิจัยร่วมกันในผลไม้ตัวนี้ตัวเดียวนะ เขา เอาแพทย์มา 40 คนมานะครับและผู้ป่วยจำนวน 8,000 คนนะครับจำนวนเขาเรียกว่าสเกลใหญ่เอาคนป่วยนะการไปรวบรวมคนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย 8,000 คนเนี่ยง่ายไหม ไม่ง่ายยากมากเลยนะครับผลการวิจัยเนี่ยเขาเอาโนนิเนี่ยมาวิจัยนะครับใช้น้ำสกัดจากผลโนนิรักษาบำรุงสุขภาพตั้งแต่ 5 ปีเนี่ยปีนู้นนี้เนี่ยปรากฏว่าสรุปสามารถระงับการผิดปกติของเซลล์มะเร็งที่อาจลุกลามเป็นเซลล์มะเร็งและระงับการเจริญเติบโตเซลล์มะเร็งได้ในระยะ 1-2 อันนี้แค่โนนินะ ในเอ็กโซมีเยอะกว่านี้นะครับนี่ใหญ่นะนี่สเกลใหญ่ที่ผลการวิจัยที่ผมดึงมาเป็นผลการวิจัยที่ยอมรับสูงเพราะสเกลใหญ่มากไม่ได้แบบ make หรือคิดไปเองได้นะครับ ถัดมาครับ น้ำ elderberry ครับ elderberry ก็เป็น ผลไม้ใน 117 ของ EXO ก็คือเขาจะช่วยมีสารต้านอิสระสูงถึง 60 ชนิดเลยครับสร้างนี่อะไรครับ ยับยั้งการสร้างหลอดเลือดก้อนมะเร็ง โอ้เห็นไหมอ่ะแล้วกินเอ็กโซในตอนที่เราเป็นมะเร็งระยะ3ก็จะดีเหมือนกันนะผมมันก็มีช่วยเหมือนกันนะ ก็เรารู้อยู่แล้ว4หลักการของที่กำลังวิจัยอยู่เขาจะใช้พวกสารเคมีต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิด4กระบวนการเนี่ยจริงๆมันมีในพฤกษเคมีธรรมชาติคือร่างกายเราทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่เราก็กินจากพฤกษเคมีนี่แหละปรับระบบภูมิต้านทานให้ดีขึ้นด้วยนะ elderberry มีวิตามินซีนะครับแล้วมีพวกแอนโทไซยานิน เฟลโวนอยด์เคอร์เซตินนะครับ มีฤทธิ์ต้านอันนี้นี่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงครับช่วยลดความเสื่อมของร่างกายได้ด้วย เอาถัดมาครับแคนเบอรี่ครับ อันนี้สุดยอดมากเลยนะ
ไม่ทัน
มีสารแอนโทไซยานินนะครับ ป้องกันการติดเชื้อแล้วก็
ไม่ทันเลย
นี่ มีเคอร์เซติน ขจัดสารอนุมูลอิสระนะครับ มีสารเลสเวอราทรอลนะครับ แล้วก็ป้องกันยับยั้งการเกิดเซลล์ร้ายได้นะครับ ภาคว่านหางจระเข้ครับนี่ผลการวิจัยนะครับของมหาลัยนี้นะครับซานแอนโตนิโอนะครับ กินน้ำว่านหางจระเข้ทุกวันเสี่ยงมะเร็งเม็ดเลือดขาวลดลง ไม่มีอันตรายในการกินแม้ว่ากินปริมาณเท่าไหร่ก็ตาม สัตว์ทดลองที่ได้กินน้ำว่านหางจระเข้เป็นประจำอายุยืนกว่าเฉลี่ย 25% ถ้าเกิดว่าอายุ100 ปีก็จะเป็น 125 ปีอะไรเงี้ย ถ้าเราต้องอายุ 10 ปีก็จะอายุ12 ปีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ดีไหมก็มีอยู่ในเอ็กโซหมดแล้ว ดังนั้นตัวของ เอ็กโซก็ช่วยในระดับระยะ 1 2 2 3 ได้นะครับวิตามินช่วยอะไรบ้างจริงวิตามินเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะครับเบต้าแคโรทีนครับนี่ผลการวิจัยนี้ดังมากครับเขาบอกว่างานวิจัยอังกฤษของออกฟอร์ดนะครับหมื่นเห็นไหมสเกลใหญ่ไหมนี่ผมดึงเฉพาะ พบว่า 86 คนนะครับมีแบบที่มีระดับเบต้าแคโรทีนต่ำจะเป็นมะเร็งอย่างใดอย่างหนึ่งภายใน 20 ปีมีวิจัยนานมาก <laughs> วิจัยอดทนมากคืออดทนถึง 20 ปีนะครับมะเร็งปอดและมะเร็งทางเดินอาหารจะมีระดับเบต้าแคโรทีนต่ำเสมอดังนั้นคนสูบบุหรี่เบต้าแคโรทีนจะต่ำทันทีนะครับคุณเป็นมะเร็งปอดทางเดินอาหารเพราะระดับเบต้าแคโรทีนต่ำก็ต้องกินเสริมนะครับ เขาสรุปว่าผู้มีระดับเบต้าแคโรทีนต่ำจะมีโอกาสเป็นมะเร็งกว่าคนปกติ 2.2 เท่านะครับเบต้าแคโรทีนจากธรรมชาติเท่านั้นจะป้องกันจากมะเร็งได้นะครับ นอกจากมันไม่ได้สังเคราะห์นะครับเขาบอกว่าเบต้าแคโรทีนสังเคราะห์จะยิ่งก่อให้เกิดมะเร็งนะครับก็เป็นธรรมชาติเท่านั้นนะครับดรสปอนนะครับ
มึง
เบต้าแคโรทีนมีผลต่อความแข็งแรงของเซลล์ปอดหลอดลมกระเพาะนู่นนี่นั่นอวัยวะหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นผลการวิจัยว่าวิตามิน ก็มีส่วนในการต้านมะเร็งเช่นกัน ก็อย่าดูถูกนะฮะแล้ววันนี้เราไปกินแครอทกันดีกว่า <laughs> วิตามินซีครับเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับนอกร่างกายจะอายุสั้นหากหยดวิตามินซีจะอยู่นานขึ้นเม็ดเลือดขาวคือตัวเซลล์
เดี๋ยว
ภูมิต้านทานไง ดรไลนัสนะครับบอกว่าวิตามินซีนะครับจะเพิ่มภูมิและต้านไวรัสได้นะครับต้านนะดรไลนัสนะครับดรอีแวนนะครับ ใช้วิตามินซีนะครับแล้วครับรักษาผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายปรากฏว่าอายุยืนยาว 3-10 เท่าระยะสุดท้ายระยะ4นะ ไม่ได้หายนะแต่อายุยืนขึ้น 3-10 เท่าหมายความว่าถ้าหมอบอกว่า คุณครับคุณเป็นมะเร็งตับอยู่ได้ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน ถ้าเกิน3 เท่าก็คืออยู่ได้2ได้ปีครึ่ง ถ้าเขาบอกว่าอยู่ได้3 เดือนแล้วอยู่ได้10 เท่าก็คืออยู่ได้สัก3 ปีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะต้องเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราอายุยืนเราไม่ป่วยแล้วอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นแล้วมีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เรา รู้ตัวต้องรีบทำก่อนดีไหมครับงั้นวันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะอยู่ยืนยาวได้ครับถึงแม้เราจะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับสมมติว่าวันนี้มีคนมาปรึกษาเราระยะสุดท้ายทำไงครับ ให้กำลังใจเขาเยอะๆอย่าให้เขาเครียดแล้วกินเอเจลเยอะๆกินเลยครับกิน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 นะครับ จะได้พี่ครับพี่จะได้อายุยืนครับ10 เท่าเลยครับผมมีผลวิจัยมาแล้วครับเขาบอกว่าผลวิจัยเนี่ยจะทำให้เขายืนถึง10 เท่าครับพี่นะครับ หมอบอกพี่เท่าไหร่ครับ3 เดือนเอาผมให้3 ปีเลยครับ หมอบอก6 เดือนนะ6 ปีเลยครับแน่นะครับ ก็อันนี้เป็นผลวิจัยครับนี่พูดเล่นนะครับ พูดให้ขำๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเวลาพูดเขาก็อย่าไปพูดเล่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาแบบกระโดดตบนะครับ อ่ะวิตามินซีปริมาณสูงนะครับเขาบอกว่าวิตามินซีที่ดีที่ปริมาณสูงครับ ทำให้เม็ดเลือดขาวแกร่งและดุขึ้น ก็คือเป็นกรณีที่เราต้องการนี่ไง ให้ภูมิต้านทานเนี่ยงาบเซลล์มะเร็งได้นะครับดังนั้นวันนี้กินวิตามินซีก็ช่วยให้เม็ดเลือดขาวแกร่งและดุขึ้นได้ด้วยนะครับแต่อย่าไปกินเดี่ยวๆนะฮะวิตามินซีเดี่ยวๆมันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับต้องกินหลากหลายแต่วิตามินรวมในมินเนี่ยก็จะช่วยเลยทีเดียวยับยั้งเอนไซม์พวก hyaluronidase นะครับช่วยการสลายเซลล์มะเร็งออกจากกันคือจากที่เป็นก้อนเป็นแตกตัวออกมา เป็นต้นนะครับจึงป้องกันการแพร่กระจายได้เพื่อปกป้องป้องกันมะเร็งปอดต่อมลูกหมากเห็นไหมวิตามินซีก็มันก็ช่วยเหมือนกันนะวิตามินอีครับก็เป็นสารต้านอิสระโดยรวมอยู่แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลสมานแผลบำรุงเส้นประสาทช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันนะครับชะลอความชราไปเร็วนิดนึงนะฮะ ขาดวิตามินดีก็จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับต่อมลูกหมากก็ควรจะไม่ขาดนะครับ บทบาทวิตามินดีก็คือลดการขยายตัวเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับปรับสมดุลภูมิต้านทานเป็นอย่างดีนะครับไปเร็วนิดนึงนะครับซีลีเนียมก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยในเรื่องของการสร้างกลูตาไทโอนก็กลูตาไทโอนก็เป็นต้านมะเร็งเหมือนกันต้านพวกเซลล์ผิดปกตินะครับต้านอนุมูลอิสระช่วยการทำงานของต่อมไทรอยด์ป้องกันมะเร็งต่างๆเห็นไหม คือมันก็จำเป็นมากๆนะครับ